โอ้ยวันนี้ออนิวมีเพื่อนเล่นเยอะจังเลย เฮ้ย จึ๊บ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 โอ้โหโอ้โห เลยเลย อืม อืมออนิวเป็นพี่แล้วครับ เออเออเออ เด้เด้ ได้อ้าวคุณแม่อัลฟาก็เล่นกับน้องๆค่ะ ชึบชึบชึบเออมีเพื่อนมาเล่นด้วยมีเพื่อนมาเล่นด้วยค่ะ ชึบชึบวันนี้มีเพื่อนค่ะ อันนี้มีเพื่อนใช่ไหมคะ อืม ชึบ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  ชึบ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  ชึบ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 